นะครับในรายวิชานี้นะครับรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับใน EP ที่ 3 แล้วนะเราจะเรียนกันในเรื่องของอิทธิพลของอารยธรรม
อินเดีย
อินเดีย และอะไร นี่ อินเดียอย่างเดียววันนี้เราจะเรียนเรื่องของอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียนะครับทีนี้นะก่อนอื่นนักเรียนลองดูในหนังสือเรียนหน้าที่16ดิ หน้าที่16มันคือรูปอะไร
เหมือนวัดโบราณ
วัดโบราณนะเขาเรียกว่าอะไร
ปราสาทหิน
ปราสาท ปราสาทหินต่างๆในรูปนี้มันคือปราสาทหินพิมาย
ได้รับอารยธรรมมาจากชาติ
นักเรียนคิดว่าปราสาทหินเก่าๆปราสาทหินพิมายปราสาทหินเขาพนมรุ้ง พวกปราสาทหินแบบนี้นักเรียนคิดว่าเขาได้รับอิทธิพลมาจากชาติอะไร
อินเดีย
ไม่ใช่อินเดีย
ไทย
ไม่ใช่ไทยมันเป็นของไทยแต่ว่าเราได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรมมาจาก
เขมร
เขมรหรืออีกเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าไม่ใช่จีนขอมหรือเขมรนั่นเองนะครับมันเป็นรูปแบบการสร้างของเขมรนะแล้วก็เอามาปรับให้เป็นของ อะไร
อินเดีย
ของไทยไงของประเทศไทยมันอยู่ที่ประเทศไทยใช่ป่ะเอามาประยุกต์เข้าด้วยกันนะครับ นะเพราะฉะนั้น ในหน่วยที่2หน่วยที่1เราเรียนจบไปแล้วนะครับหน่วยที่2จะเป็นเรื่องของอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติ เดี๋ยวเราจะมาเรียนกันว่าที่เราอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะมันมีอิทธิพลจากประเทศอะไรเข้ามาบ้างและมันเข้ามาตรงไหนมันเข้ามาอยู่ส่วนไหนนะครับ นะจุดประสงค์การเรียนรู้มี2ข้อ
พม่า
นักพม่าก็มี อธิบายอิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและจีนที่มีต่อไทยได้ นะครับข้อ2อภิปรายอิทธิพลของวัฒนธรรมต่างชาติที่มีต่อสังคมไทยนะเนี่ย2ข้อที่นักเรียนจะต้องทำให้ได้ นะครับ ทีนี้มาดูบทที่1นะครับในหนังสือเรียนนะในหน้าที่17นะครับบทที่1เขาบอกว่าเป็นเรื่องของ อิทธิพลของอารยธรรมอินเดียและจีนแต่ใน EP นี้ EP ที่3เราจะเรียนกันในเรื่องของอารยธรรมอินเดียก่อนนะครับจะได้ไม่งงอันเนี้ยคือประเทศอะไร
ประเทศอินเดีย
อินเดียสีแดงอะ แล้วก็สีเทาๆนี่คือประเทศนี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ประเทศไทย
ไทยเนี่ยอินเดียจีนแล้วก็ไทยทีนี้
ใกล้กันเหรอ
มันจะอยู่ใกล้กันนะมันอยู่ในละแวกเดียวกันทวีปเดียวกันนะครับทีนี้ ในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับมีอารยธรรมดั้งเดิมของตนมาตั้งแต่ อดีตต่อเนื่องมานะเรื่อยๆนะครับต่อมาเมื่อมีการติดต่อกับชาวอินเดีย และก็ชาวจีนนะครับจึงรับเอาอารยธรรมของอินเดียแล้วก็ของจีนเนี่ยมาปรับใช้นะครับอารยธรรมของอินเดียและจีนก็จะมีอิทธิพลต่อไทยแล้วก็เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะในหลายๆด้านนะครับแล้วก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมไทยและก็วัฒนธรรมชาติต่างๆนะครับซึ่งในทวีปเอเชียเนี่ยประเทศไทยเนี่ยอยู่ในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับวัฒนธรรมบางอย่างนะก็ได้ปรับให้เหมาะสมกับวิถีชีวิตแล้วก็ประเพณีดั้งเดิมนะของผู้คนในดินแดนเนี้ยนะครับขณะที่วัฒนธรรมบางอย่างก็ นำมาโดยตรงแล้วก็นำมาสานต่อนะเดี๋ยวมันมีอะไรบ้างเราไปดูกันทีนี้เรามาดูเรื่องของ การเข้ามาของอารยธรรมของอินเดีย นะครับแล้วก็จีนนะในดินแดนของไทยแล้วก็ทวีปเอเชียนะ ชาวอินเดียและชาวจีน เนี่ยอินเดียจำไว้นะเนี่ยอินเดียกับจีนเนี่ยนะครับเขาก็เดินทางเข้ามายังดินแดนของประเทศไทย นะครับนับเป็นพันๆปีมาแล้วตั้งแต่อดีตนู่นพันปีมาแล้วนะครับตั้งแต่ หลายพันปีมาแล้วนะครับทำให้ดินแดนประเทศไทยแล้วก็ทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยนะครับได้รับอิทธิพลจาก ชาว
อินเดีย
อินเดียและชาวจีนนะครับเข้ามาหลายเรื่องเรื่องแรกนะครับเรามาดูเรื่องแรก นี่ เรื่องอะไร
การติดต่อซื้อค้าขาย
การติดต่อค้าขายอ้าวดูเนี่ยเขาบอกว่า ชาวอินเดียแล้วก็ชาวจีนนะครับได้เดินทางเข้ามาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยเหตุผลหลายประการ นะครับมีอะไรบ้าง1 2 3
การติดต่อค้าขาย
การ
เผยแพร่
หยุดอ่านว่าอะไรเผยอะไร
เผยแพร่
ถ้าศาสนาเขาใช้คำว่าเผยแผ่ไม่ใช่เชื้อโรคเผยแพร่ การเผยแผ่ศาสนา
การเข้ามาตั้งถิ่นฐาน
และการติดต่อ
ทางการ
ทูต นะมีการติดต่อค้าขายการเผยแผ่ศาสนาการเข้ามาตั้งถิ่นฐานแล้วก็การติดต่อทางการทูตนะครับเรื่องแรกเรามาเรียนเรื่องของการติดต่อค้าขายกับการเผยแผ่ศาสนาก่อนทีนี้นักเรียนดูภาพประกอบไปด้วยนะครับเดี๋ยวครูจะอธิบายไปนักเรียนก็ดูตามหนังสือแล้วก็ดูใน PowerPoint ครูไป นะครับการติดต่อค้าขายเนี่ยเขาบอกว่า พ่อค้าชาวจีน ไม่ฟัง พ่อค้าชาวจีนกับชาวอินเดียเนี่ยนะครับได้นำสินค้าเข้ามาขายนะในดินแดนของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยด้วยนะ เช่นสินค้าของจีนเนี่ยก็เช่นขายอะไร ผ้าไหม กระดาษ แล้วก็ใบชาสิ่งประดิษฐ์ต่างๆเพราะว่าสมัยก่อนจีนชอบประดิษฐ์ ขายของประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์ต่างๆหรือสินค้าจากอินเดียก็เช่นอะไร
ผ้า
ผ้าพรมเครื่องเงินหินสีแล้วก็เครื่องเทศเครื่องเทศคืออะไร
เครื่องปรุงอันนั้นคืออะไรคะ
ไหนอะ
ชีส
นี่ไงเครื่องเทศไงเครื่องเทศก็เครื่องปรุงต่างๆอะนะครับ
พริกไทย
พวกกระเทียมพริกไทยนั่นแหละนะ ส่วนประเทศจีนเนี่ยสินค้าที่มีคืออะไรผ้าไหมกระดาษใบชา เนี่ยใบชาแล้วก็สิ่งประดิษฐ์ต่างๆนะครับนี่แหละสิ่งเหล่านี้คือวัฒนธรรมจากจีนแล้วก็อินเดียที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทย นะครับ ทีนี้ ต่อไปในเรื่องของการเผยแผ่ศาสนา นี่นะการเผยแผ่ศาสนานี่อยู่นี่นะครับนะดินแดนนะเอาการเผยแผ่ศาสนามีอะไรบ้างนี่ได้รับพระพุทธศาสนามาจากอะไรอินเดียและศรีลังกาแสดงว่าที่เราเรียนไปเมื่อวานวิชาพระพุทธศาสนาเนี่ยสังคมอะที่เราเรียนเรื่องพุทธศาสนาแสดงว่าพระพุทธศาสนาเนี่ยจากเดิมเนี่ยอยู่ในประเทศไทยอยู่แล้วไหม
ไม่
ไม่ได้อยู่มาจากไหน
อินเดีย
มาจากดินแดนอินเดีย
เพราะว่าตอนที่เขาแต่ง
ก็เผยแผ่ศาสนาเข้ามาสู่ประเทศไทยนะครับทีนี้ อะไรอีกเวียดนามก็รับพระพุทธศาสนามาจากจีนไทย ประเทศไทยเนี่ยรับพระพุทธศาสนามาจากอินเดียแต่ประเทศเวียดนามรับพระพุทธศาสนามาจากจีนนะครับ เนี่ย แล้วก็รวมถึง
ดินแดน
ทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับก็รับศาสนาพราหมณ์ฮินดูจากประเทศอินเดียเหมือนกัน อย่างเช่นดนตรีไทย ในเอานี่ก่อนง่ายๆในศาสนาพุทธ ก็คือมีพระพุทธเจ้าองค์เดียวที่เป็นศาสดาถูกไหมแต่ดนตรีไทยเห็นไหมว่าบนหิ้งครูมันมีเทพต่างๆ ใช่เปล่ามีเทพต่างๆนี่แหละมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูซึ่งมาจาก อะไร ดินแดนอินเดีย นะครับฉะนั้นถ้าสมมติครูถามว่า ในโรงเรียนของเรา รับ ในประเทศไทยของเราเนี่ยรับอิทธิพลจากประเทศอินเดียมาเนี่ยเช่นอะไรบ้างตอบได้ไหม เช่นอะไร เช่นอะไร พวกเสียงครูที่อยู่บนห้องดนตรีใช่ไหมหรือ เครื่องเทศที่มันทำกับข้าวเราก็รับมาจากอินเดียใช่ไหมเอิญ ใช่เปล่า ใช่อะไร ไม่ได้ฟังอีกแล้วอ้าวต่อไป ในเรื่องของการเข้ามาตั้งถิ่นฐานนะครับในเรื่องของการเข้ามาตั้งถิ่นฐานนะ ชาวอินเดียและชาวจีนจำนวนหนึ่งนะครับเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมานะครับเข้ามาทำการค้าขายแสวงโชคนะแล้วก็ เกิดติดใจ ไม่อยากกลับไปบ้านแล้วอยู่นี่แหละประเทศไทยนี่แหละนะครับก็ตั้งถิ่นฐานอยู่ในภูมิภาคนี้นะโดย เป็นไงถ้าสมมุติผู้ชายมา หรือผู้หญิงมาก็แต่งงานกับ ใคร ก็มาแต่งงานกับคนไทยใช่ไหมแล้วก็ตั้งถิ่นฐานอยู่ในประเทศไทยหรือในทวีปเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับทีนี้วัฒนธรรมต่างๆของเขาก็เข้ามาร่วมกับเข้ามาอยู่ในประเทศไทยนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ วัฒนธรรมอินเดียเช่น
การนุ่งโจงกระเบนการกินหมากแล้วก็ที่สำคัญเลยครับวรรณกรรมเรื่องของรามเกียรติ์นี่เราก็รับอิทธิพลนะเข้ามาจาก วัฒนธรรมของอินเดีย นะครับก็มีการถ่ายทอดทางวัฒนธรรมเข้ามาและทีนี้ถ้าในวัฒนธรรมของจีนล่ะเช่นอะไรเช่นการปรุงอาหารด้วยน้ำมัน ใช่ไหมครับการใช้กระทะ นะการดื่มชา นะหรือการใช้กระบวยที่เป็นช้อนกระบวยเนี่ยทำอาหารในการปรุงอาหาร นะครับและอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการติดต่อทางการทูต นะทูตนี่ก็คือ เป็นคนที่เจริญสัมพันธไมตรีกันระหว่างประเทศนะครับทูตจีนเนี่ยนะก็เข้ามายังดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยด้วย นะครับก็เข้ามาทำการแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรมนะครับทำการค้าซึ่งกันและกัน นะครับหรือเราเรียกการค้าระหว่างประเทศเนี้ยว่าการค้าในระบบบรรณาการนะครับทีนี้เดี๋ยวนักเรียนลองมาดู ในหัวข้อที่ อันนี้นะครับเป็นอิทธิพลของอารยธรรมอินเดีย จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดประมาณ6ด้านนะครับมีด้านอักษรศาสตร์ด้านกฎหมายด้านศาสนาด้านการปกครองด้านศิลปวิทยาการแล้วก็ด้านวิถีชีวิตซึ่งในแต่ละด้านนะเดี๋ยวครูก็จะอธิบายไปว่าด้านอักษรศาสตร์เป็นเรื่องอะไรเรื่องกฎหมายเป็นยังไงเรื่องศาสนาเป็นยังไงด้านปกครองเป็นอย่างไร นะได้วิถีชีวิตเป็นยังไงนะครับนะ
ทีนี้ด้านอักษรศาสตร์เนี่ย เรารับอะไรมานี่ไงรับเรื่องของภาษาขอมนะได้รับอิทธิพลมาจากอินเดียนะครับรวมทั้งภาษาไทยด้วยที่เราเนี่ยประดิษฐ์ขึ้นมาในสมัยสุโขทัยที่พ่อขุนรามคำแหงประดิษฐ์ขึ้นมาเราก็ได้รับอิทธิพลมาจากภาษาอะไร ภาษาขอมนะครับนะนอกจากนี้เราก็ยังได้รับภาษาบาลีสันสกฤตนะครับจากหลายทางนะทั้งผ่านทางพระพุทธศาสนาผ่านทางพราหมณ์ที่มาจากอินเดียแล้วก็เขมร นะครับทั้งยังได้รับวรรณคดีเรื่องอะไร รามเกียรติ์แล้วก็ชาดกนะเรื่องพุทธศาสนาเดี๋ยวเราก็จะได้เรียนเรื่องต่อไปนะครับทีนี้ในด้านของ กฎหมายในด้านของกฎหมายนะครับก็นะได้รับอิทธิพลเรื่องของคัมภีร์พระธรรมศาสตร์นะก็เป็นหลักของกฎหมายของเขมรนะกฎหมายของพม่าของมอญของไทยนะในสมัยอยุธยานะครับอะไรนะ ไม่มีมันมีหรือเปล่าเนี่ยมันไม่มีนะครับซึ่งก่อนที่ว่าจะมีการปฏิรูปนะเราก็ใช้กฎหมายเมื่อก่อนเราใช้กฎหมายเรายังไม่มีกฎหมายเป็นของไทยเราก็จะใช้กฎหมายของอินเดียของพม่าของเขมรนี่แหละนะแล้วก็มีการปฏิรูปกฎหมายนะครับในรัชกาลที่5เราก็ใช้กฎหมายของเราเอง นะ ต่อไป ในด้านของศิลปะวิทยาการ นะครับดูที่เรารับอะไรมาบ้างนี่ไง เจดีย์ทรงปรางเนี่ยที่ได้รับมาจากเขมร เนี่ยส่วนใหญ่เจดีย์เราจะได้รับอิทธิพลมาจากชาวต่างชาตินะครับ ต่อไปในเรื่องของงานประติมากรรมเช่นพระพุทธรูปเราก็รับวัฒนธรรมมานะครับ เนี่ยหรืออิทธิพลของศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะทำให้เรามีการก่อสร้างเช่นปราสาทหินและเทวรูปเทพเจ้าในศาสนาต่างๆบนหิ้งคูนั่นแหละนะครับได้รับอิทธิพลมาในเรื่องศิลปวิทยาการ ด้านวิถีชีวิต ก็คือการประกอบอาหารที่ครูบอกไปนะใส่เครื่องเทศเรื่องของการแต่งกายนะครับเราก็เรียนแบบจากอินเดียมาอ้าวจบแล้ว อ้าวด้านศาสนา นะประเทศไทยก็ได้รับอิทธิพลของศาสนาพราหมณ์ฮินดู นะครับมาตั้งแต่สมัยโบราณนะแล้วก็เรื่องของด้านการปกครองนะ เราก็ใช้การปกครองโดยใช้กษัตริย์นะครับกษัตริย์ปกครอง นะทำให้มีความเชื่อเรื่องกษัตริย์เนี่ยเป็นเหมือนสมมติเทพเหมือนเป็นเทพลงมาเกิดเป็นมนุษย์แล้วก็ปกครองชาวนะประชาชนนะครับทีนี้เรื่องของภาระงานในวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 นะครับให้นักเรียนตอบคำถามดังต่อไปนี้ลงในสมุดแล้วก็ส่งครู ดูก่อน เกตข้อ 1 การที่ประเทศไทยรับวัฒนธรรมจากอินเดียมาเนี่ยส่งผลดีอย่างไรช่วยกันตอบก่อน
ส่งว่า
ส่งผลดีอะไรบ้าง ทำให้เราอะไร
รู้กฎหมายแล้ว
ทำให้เราเนี่ย
วัฒนธรรม
มีวัฒนธรรมที่เป็นยังไงด้วย
ดี
ที่หลากหลายใช่ไหม มีวัฒนธรรมที่หลากหลายซึ่งสามารถทำอะไรได้นำมาประยุกต์ใช้กับประเทศไทยได้ นะครับนะประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตได้นะเนี่ยคือคำตอบของข้อ 1 ข้อ 2 นักเรียนคิดว่าประเทศไทยได้รับอิทธิพลนะจากอารยธรรมอินเดียเนี่ยด้านอะไรมากที่สุด
ด้านศาสนา
ถูกต้องเก่งมากด้านศาสนา ใช่ไหม นะเนื่องจากอะไรศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ยนะครับแล้วก็พุทธศาสนาเนี่ยมีความใกล้ชิดสัมพันธ์กันนะก็เป็นวิธีการดำเนินชีวิตของคนไทยอย่างเป็นอย่างมากนะซึ่งจะเห็นได้จากอะไรพิธีกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นเห็นไหมเนี่ยอย่างเช่นการไหว้ครูเนี่ยก็รับมาจากศาสนาพราหมณ์ฮินดูเหมือนกันเลยอ่ะนี่แหละคือคำตอบนะเนี่ยเกตตอบแสดงว่าเกตเริ่มเข้าใจแล้วนักเรียนตอบลงไปข้อ 1 กับข้อ 2 เวลาเขียนวันที่แล้วก็เขียนข้อ 1 ข้อ 2 เลยไม่ต้องเขียนคำชี้แจงนะครับมีใครสงสัยตรงไหนบ้างยกมือ
วันนี้วันที่
มั่วแล้ววันนี้วันที่15ถูกแล้ว
ขอโจทย์ก็ไม่ต้องเขียนใช่ไหมคะ
โจทย์เขียนครับแต่ไม่ต้องเขียนคำชี้แจงตรงนี้สำหรับวันนี้คลิป EP ที่เท่าไหร่ EP ที่ 3 ก็จบลงเป็นเพียงเท่านี้นะนักเรียนอยู่ที่บ้านก็ทำงานมาส่งครูแล้วก็ถ่ายรูปมานะครับ